ฮะ
สวัสดีครับ ตอนนี้
สวัสดีครับ
พวกเรากลับมาแล้วนะ พอดีเมื่อกี้ติดทำงานนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็เลย
อืม
กลับมาแล้วครับ ใช่แหละถูกแล้วครับถูกแล้ว
โอเค
อืม
เล่นไงวะ เล่นไม่เป็น เล่นฟิลเตอร์ไม่เป็น มันต้องกดไงวะ
ไม่เป็นไรฝึกค่อยๆค่อยๆฝึกไป
ตามได้ไหม ไหนมีใครเขียนอะไรมาบ้างฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล ซีโร่ฮัลโหล
มาดิปะ ไปอัดวิดีโอร้องเพลงกัน
คนเยอะจัด
เยอะจริง
แรงมาสองคนนะ ไปเลยปะ
อะไรทำอะไรวะไม่ต้องคุยเพื่อน
คำถามไม่ต้องหรอก
เราคุยคุยกันเราไลฟ์คุยกัน
คุยคุยกันสบายๆนะ
ใช่
มีใครอยากอะไรก็เข้ามาถามกันได้นะครับ
อยู่ด้วยกันซะด้วยใช่ spoil อี พี พรุ่งนี้ เกรงว่าเกรงว่าเราต้องต้องดูอ่ะ
spoil ไม่ได้ อยู่ด้วยกันซะด้วย
อีพีอีพี พรุ่งนี้ก็ ก็คือ
ใครอยากดูก็ไปรู้ เอ้ยใครอยากรู้ก็ไปดู
ก็ไม่คือไม่คือสัตยาเขาเขาออกตัวจีบปี ปัทวีแบบจริงจังแล้วไงจำได้ปะไปถ่ายนี่จำได้ไหม จำได้ไหมว่าตอนแรกนี่คือเรา จำความรู้สึกตอนที่โดนข้างรักใส่ได้ปะ
อะไรครับเนี่ย ไม่รู้ไม่ชี้ใครอยากไปรู้ก็ไปดูกันใน อี พี ห้านะครับ
อี พี ห้าใช่ปะต่อไป อี พี ห้าปะ
เออใช่พรุ่งนี้ อี พี ห้า
อี พี ห้าหมอเขาก็ใช่หมอเขาแบบออกตัวจีบเต็มตัวแล้วอ่ะ
หรือเปล่าวะ
ควรจะรู้ตัวตั้งแต่แรกแหละปัทวีนะปัทวี
เออปีแม่งโง่
บอกว่าตัวเองป่ะ
อืมชีวิตจริง
แก้มพี่ภูวินนุ่มไหมครับ เออจำไม่ได้ครับ
แก้มผมแก้มคนเดียวนุ่ม
แก้ม
รอเลยพรุ่งนี้ต้องรอสินะใครเขาจะไปดูก่อนได้
แก้มก็นิ่มเลยแต่ทำไมใจแข็งจังวะเออแก้มนิ่มนะแต่ทำไมใจแข็งสัตยาก็หล่อไม่แพ้เมืองน่านเถอะ
อื
เอาจริงๆแต่ทำไมถึงชอบน่านไม่ชอบสัตยาไม่เข้าใจนี่คือคำถาม
มอ่ะ เอาน่านเขาน่ารักเขาไม่ได้หล่อ
หรอ
อ่ะหน้าเขาหล่อแต่เขา เขาเป็นเขาน่ารักอืม
แล้วสัตยาสัตยาก็หล่อน่ารัก นี่คือไม่เข้าใจตั้งแต่แรกสุดแล้วทำไมเห็นสัตยาต้องแบบ เอ้ยเป็นอะไรเอสัตยาโดยที่โอ้โหสัตยานี่คือ เปิดมานี่คืออืมสาวกรี๊ดนะแต่ทำไมปัทวีไม่กรี๊ด ไม่เข้าใจใช่ไหมทุกคน
ก็ถ้าอยากได้ของดีๆมันก็จะยากหน่อยแหละ
ลองจับแก้มครับเอาผมจับให้ดูนะครับ
อะไรเดี๋ยว
อ่ะแล้วร้องเพลงคนแบบไหนให้โชว์หน่อย เนี่ยนักร้อง
เนื้อมันร้องไงวะ
อะไรนะ ฉันยินดีจะทำฉันจะทำเอ้ยใช่ป่าวะ
อะไร จะพยายามเท่าไรอะไรสักอย่างวะ
รู้ไหมมันไม่มีประโยชน์แล้วแต่มันจะเป็น อยากเป็นคนนั้นคนที่เธอรัก
เธอ เธอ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 
อยากเป็นคนนั้นคนที่เธอรักต้องเป็นคนแบบไหน
เธอเดินแบบไหนเธอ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 
สวัสดีครับพี่ป้อง
อ้าวพี่ป้องสวัสดีครับ
ทำไมพี่ป้องถึงเขียนบทมาให้ปีไม่ชอบสัตยาน่ะเพราะว่าจริงแล้วสัตยาก็หล่อนะในเรื่องอ่ะ ในนิยายก็หล่อแต่ทำไมปีถึงแบบ
เอ้า
คับแค้นอะไรกับไอ้สัตยาขนาดนั้น
เอามีปัญหาก็เอาไปคุยกับคุณจิติเรนเจ้าของเรื่อง เฮ้ยเขามันมีกีตาร์
ให้เขาสอบกันเนี่ยเขาคนเขาสอบ
เออ
ส่วนพวกเราก็ ไลฟ์คุยกันสัก เกือบสิบห้านาทีแล้วกันอ่ะสักสิบห้าทียี่สิบนาที
อืมอีกสักแป๊บหนึ่งก็ไปแล้ว
กุ
ให้มันกรุบกรุบได้ริมรส
ใช่สัก
ถ้าอยากได้ของจริงก็ไปรอพรุ่งนี้
เราพรุ่งนี้ใช่
อืม
เขาบอกชอบแล้วรู้สึกยังไงวะ
เอาเวลาคนบอกชอบรู้สึกไง
อ่าก็ เขินครับ แต่ว่าสัตยาเขาเขากล้าเกินไปจริงๆผมชอบนะครับสัตยาเพราะว่า ชอบความที่แบบ เออเป็น character แบบหล่อๆกวนๆจริงๆอ่ะแล้วก็เวลาเขาบอก ตุ้มตามตุ้มตามดีกว่า
เออ
กูไม่ได้แกล้งด้วย
แต่อีกฝั่งหนึ่งเขาไม่ได้เขาไม่ได้รับ
อีกฝั่งหนึ่งมันเอออะ
อ้าวถึงถึงไม่เออเขาก็ยังไม่รับปะ
อะไรนะ มันเอออะปัทวีอะเออ
เออเฉย
เฉยตั้งแต่แผนของไอเตือนคุณเดือนละ ทุกคนครับถ้าทุกคนไปไปสั่งสั่งเอ้ยไม่เป็นไรเราพูดได้มันเป็นมันเป็น
เอ้ยพูดได้เหรอ
คือถ้าทุกคนสังเกตนะพูดได้ อี พี สี่นะครับจากไอตอนเอ้ยไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวคนเข้าไป เห็นมุมตลกของผมอ่าไม่ได้เขินเขินเขิน
เอ้ยเอ้ยพูดเลยพูดเลย
ไม่ก็ตอนที่แก๊งคิตตี้ขับรถมาชนอ่ะเออที่ผมหลุดขำอ่ะ
อ๋อ อ่า
หน้าผมจะมีความอมยิ้มอยู่นะครับคือตอนนั้นมันไม่ได้จริงๆมันหลุดขำ
ถ้า ถ้าใครเห็นนะครับตอนในฉากนั้นน่ะปอ ปอเนี่ยเขาจะหันไปข้างหลังกล้อง <laughs> เขาเขาเขาจะหันหลังไม่เห็น
หันหลังแล้วไม่ไม่หันหน้าเนี่ย
ไม่หันหน้ามาให้กล้อง
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
การขับไม่ไหวเห็นอะไรนะโอ้ no
โอ้โนขอโทษนะจ๊ะนายจ้าพอดีนั่งไม่ได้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 
เดี๋ยวนะเรา มีคนไม่ไหวมีคนไม่ไหว อันนั้นน่าจะโดนพี่ก๊อฟด่าไปสัก
ตอนนี้คือทุกคนสี่
หลายดอก
อี พี อ่ะหมอเขาบอกชอบไปแล้ว แต่ว่ายังมีอีกแปด อี พี ให้ทุกคนดูกันนะครับว่าบอกเลยว่าแปด อี พี นี่คือหมอเขาออกตัวจีบเต็มรูปแบบ บอกแค่นี้แหละ
อยากให้ spoil อี พี หน้า
อื
ม
อี พี หน้าก็ก็นั่นแหละครับหมอบอกชอบไปแล้วอ่ะ ก็คุณก็น่าจะรู้มาครับว่า ทุกคนน่าจะรู้นะว่า เขาเรียกว่าอะไรเลเวลหรือแบบ skill การจีบที่มากขึ้นของหมอเขาจะเป็นยังไงคือตอนแรกเขาก็แบบคลั่งรักอยู่แล้วอ่ะ เออเป็นคนอบอุ่นอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวจะยิ่งเห็นความความเห็นถึงความอบอุ่นที่มากขึ้นของเขาอีก
อืม spoil ไปมันจะสนุกไหมอ่ะมันไม่สนุกหรอกเนาะ
นั่นน่ะสิ
อืม
อี พี ห้าแล้วนะใกล้ครึ่งทางแล้วนะแต่ก็ไม่เป็นไร
พรุ่งนี้วันศุกร์แล้วใช่เออแต่จริงแล้วมันเร็วมากเลยนะ
เร็ว
ตอนแรกแบบตอนช่วงถ่ายก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันจะ มัน on สิบสอง อี พี ก็สี่เดือน
อืม
เนาะสามเดือนก็น่าจะนานอยู่นะแต่นี่คือแบบ
อืม
นี่คือเร็วมากนะผ่านมาเดือนเดือนหนึ่งแล้วนะ
ใช่ใครจูบปี อี พี หน้าครับ
ใครจูบ
จริงๆแล้วเรื่องราวการจูบหน้าผากมันมีมันมีเรื่องราวนะครับ เดี๋ยวให้กดไลฟ์ด้วยให้เรียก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 คนมาเพิ่มมาปะอยากได้คนเพิ่มปะ
อันนี้น่าจะบอกได้นะ ได้ได้หมดไม่แต่จริงๆแล้วไอ้จูบหน้าผากอะน่าจะบอกได้ว่าคือ ในซีนนั้นน่ะที่เราถ่ายกันน่ะบอกเลยว่าผู้กำกับของเราเนี่ย กันให้
อืม
ไม่สามารถเดาได้ว่าใครเป็นคนจูบหน้าผากเพราะคนที่จูบเนี่ย
ใช่
ไม่ใช่คนใน cast เลยเป็นใครก็ไม่รู้มาจูบหน้าผากดังนั้น
แต่ว่ามันมีเรื่องราว
อืมมันมีเรื่องราวแต่ว่าในช็อตนั้นเนี่ยถ้าใครไปดูดีๆนะมันจะ
มันมีเรื่องราวใช่ อืม
หน้าเขาเนี่ยจะไม่ match กับใครเลยเพราะว่า
แล้วก่อน request ไปก่อนเผื่อให้คนเข้ามา
เออได้ได้มา
แล้วเดี๋ยวกดออกให้ แป๊บนึง
เอ้ย shit
เสียงยังไงวะ
เนี่ยมันมัน อ่านี่ จะเป็นสองมุมกล้อง
ไม่มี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 
เออต้องปิดเสียง
เอาปิดเสียงมาด้วย
ต้องให้อืมต้องแบบ แบบนี้ก็น่าจะ work
มันแหลกพอทุกคนมันค้างปะ น่าจะเน็ตของใครสักคนไม่ดีอาจจะเป็นเน็ตผมก็ได้
อืม
ผมน่าจะไม่ดี
น่าจะได้ละมั้ง
ทุกคนครับมันค้างหรือเปล่านะ มันมีของคนนึงค้าง แน่นอนก็เป็นผม โอเคงั้นผมกดออกครับทั้งมือละ
อะไรครับเนี่ย
โอเค
ขึ้นมาเฉย
ไม่ได้มันค้างเราก็
เออเออ
ชึบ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 มานั่งคุยกันทุกคนดีกว่า
อืม ก็คือ
ก็คือว่า
เอ้ยเมื่อกี้เราไปถึงไหนละ
เล่าถึงไหนวะ
อ๋อไอจูบหน้าผากอ่ะมันไม่ใช่ใครเลย
จูบหน้าผาก มันไม่ใช่ใครเลยแต่จริงๆแล้วในนิยายคือเราได้ยินมาว่าสัตยาเป็นคนจูบหน้าผาก แต่ความจริงแล้วมันก็อาจจะมีดัดแปลงนิดนึงแต่ว่ามันมีเรื่องราวครับผมว่าทำไมถึงมามีคนมาจูบหน้าผากแต่ว่าเราจะเออต้องต้องปิดไฟ
อย่าเพิ่งพูด
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่แต่คือแค่จะบอกในฉากนั้นน่ะเดาไม่ได้หรอกว่าเป็นใครเพราะคนในฉากนั้นน่ะไม่ใช่ใครเลย ไม่มีใครรู้
ไม่มีใครเลยครับไม่มีใครรู้จักครับ
<laughs>
ผมก็ไม่รู้จัก แต่ว่ามีเรื่องราวเอาว่ามีเรื่องราวใช่
มีเรื่องราวมีเรื่องราว ซึ่งต้องไปติดตามกันด
ตามคูรับ
นะครับ
ซึ่งเดี๋ยวได้เฉลยแน่นอนว่าเอ๊ะใครกันหน้ามา
สายตาที่มองกัน อืม
ตอนนี้ตอนนี้คือเมื่อกี้นี้เราก็ถ่ายงานอะไรกันบ้างแต่ว่า
แค่ไม่
เราไม่ได้มองหน้ากันนานแล้วไงพอมองหน้าก็จะเขินๆ ตั้งแต่ปิดกล้องมาก็ไม่ได้สบตากันเลยก็เขินๆครับ
พอแล้วไอ้หนุ่ม
โอเคได้ครับได้ครับได้
<laughs> โดนเลย โดนเลย อืม พี่วันหรือเปล่า อ้าว ไม่รู้สิครับ
ก็ต้องรอดูนะครับผม
เอ้ยแต่เห็นมีคนพยายามถ่ายเรื่องพี่วันเยอะมากเลยนะ
พี่วันคนก็รู้กันแล้วแหละมึงโป๊ะอะฮะ
เออเออไม่ไม่ไม่
เออ อีพี
อีพีหก
หก
อี พี เจ็ดน่าจะประมาณนั้นเนี่ยแหละ
หกใช่
อืม Say something for international fans. Hello everyone.
ฮัลโหล คนนี้พูดภาษาอังกฤษเก่งนะครับโอ้ย
คำซามิดาแปลว่าอะไรวะ
ขอบคุณ
เอออันยองฮันเซโย <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีจากฟิลิปปินส์
อือหือ
ครับครับ
ลงทุนมาก เขียว
Please greet international fan เชิญครับ
Hello everyone สวัสดีครับ uh, welcome to Pon slash Phuwin Live นะครับ ก็ ตอนนี้ I have an exam เออใช่ช่วงนี้
ช่วงนี้ช่วงสอบ final ของมหาลัยใช่ของเด็กของมหาลัยแล้วก็สู้ๆนะครับผม
ช่วงสอบ final ใช่ของเด็กมหาลัยเออ ใช่
ถ้าเกิดใครท้อก็ดูปลาบนฟ้านะครับ
สอบเมื่อไหร่
เออเพิ่ง drop ไปหมดไม่ใช่
พรุ่งนี้
เพิ่ง drop ไป
<laughs> อีกหนึ่งวีเพิ่มอีกหนึ่งเหรอ
ไม่ drop ไปตั้งเทอมที่ผ่านมาทำยังไม่รอดเออ
อ๋ออ๋อ ไม่เราไม่มีสอบเลยเหรอ
ไม่มี
โอ้โห
ไม่แต่เดี๋ยวก็ต้องไปเคลียร์ตามเคลียร์ไงเออปลาบนฟ้ามีทั้งหมดกี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
อี พี มีสิบสอง
สิบสอง
ก็ยังเหลืออีกแปดตอนนะครับผม
อืมฮึ
ให้ทุกคนมาร่วมฟินกัน บอกได้เลยว่า
มีคนอยากให้
ยิ่งกว่านี้อีกอ่ะ
มีคนอยากให้ cover เต้น
เดี๋ยวปีเดี๋ยวปีก็ใจอ่อนใช่ป่ะปีเขาก็ใจอ่อนแต่ตอนนี้ปีเขาก็ใจแข็ง
อืม เอ้ยยังไม่รู้ยังไม่รู
ยังไม่รู้ยังไม่รู้เออยังไม่รู้
้
นั่นแหละแต่ปีเขาก็ใจอ่อนตอนนี้เขายังแบบ
อืม ดีมันต้องแลกมาด้วย
จริงๆแล้วเจอเจอสัตยาไปสักขนาดนั้นควรจะหวั่นไหวได้แล้วไม่ใช่แบบมา ใช่ไหมทุกคน
แหมถ้าอยากได้ของดีอ่ะ
ทุกคนทุกคน ทุกคนว่าไหม
มันก็ต้องใช้เวลาหน่อย
เมืองน่านกับกับสัตยาเขาเป็นเพื่อนกันอ่ะเออสัตยาก็ฮอตนะแต่ทำไมปีก็ถึงไม่ชอบอ่ะเนาะ
เอ้า ดู
โดนเมินแล้วหนึ่งไม่เมินนะครับ
ดูความหลง หลงเลย
การ โดน character ครอบงำไปเนี่ย
Hi Indonesian fans ยอมยอมไปเถอะ
เออใช่ยอมยอมไม่เถอะ
ยอม ยอมยอมไปเถอะ
แต่ละตอนคือฮามากค่ะชอบเลยจริงๆแล้วผมรอดูแกงคิตตี้แล้ว
เออจริงๆเอาจริงๆผมว่าไฮไลท์ของความฮาคือแก๊งคิตตี้
ที่ใช่
โดยเฉพาะใน อี พี หน้าอือฮึอือฮึ ไปต้องไปดูกันนะครับ
ไอฉากตีกลองก็ตลกนะจริงๆแล้ว
ไอฉากโอ้ยฉากกล่องกว่าจะได้
ตอนนั้นคือมันเป็นถ่ายไงนะเดี๋ยวเล่าดิ
เออไม่แต่กว่าจะถ่ายได้อะไอฉากกล่องคือแบบแทบตาย
คือมันเป็นคือมันเป็นตีกล่องใช่ป่ะ มันเป็นยังไงวะคือตอนแรกเขาเตะไม่มีใครอยู่ข้างใน
เออใช่
แล้วก็ให้ไปอยู่ข้างใน
ไม่คือตอนแรกอะกล่องมันมีอยู่สองกล่องใช่ไหม
อ่าอ่า
คือพ็อปมันมีอยู่แค่สองชุด
อืม
แล้ว ทั้งสองชุดอะไอ้พวกนั้นอะมันเตะจนกล่องมันแตกอะ
พวกนั้น
กล่องมันฉีกเป็นเป็นชิ้นๆอะเออ
จำได้จำได้จำได้แล้วก็ต้องเข้าไปอยู่ใหม่เข้าไปอยู่
พี่พี่ก๊อฟบอกมาพวกมึงกูมีอยู่แค่สองอัน
แล้วและแล้ว แล้วตอนแล้วตอนนั้น
ก็ แล้วก็หลังจากอันนั้นถ่ายนั้นเสร็จปุ๊บผมก็ต้องเข้าไปอยู่ในกล่องแล้วก็เอากล้องอินเสิร์ตเข้าไปอีก
แล้วใครเป็นคนเตะกล่องเตะกล่องอันนั้นหรือเป็นคนผลักผลักผลัก
มีคนบอกเขย่าเขย่ากล่องจากข้างนอก นี่คือความยากลำบากของการถ่ายซีรีส์นะครับ
ครับผมแต่ว่า คือเรื่องราวสี่ตอนแรกมันก็จะยังไม่เข้มข้นมากยังเป็นเรื่องราวของความแบบ คนยังไม่เปิดใจอ่ะแต่พอหลังๆมาเดี๋ยวคนจะมีบางคนเริ่มเปิดใจนะครับ
อืม แต่ถ้าจะเปิดใจยังไงก็ต้องไปดูนะครับ
ใช่ครับ
ก็
นั่นแหละครับอีกแปด อี พี ครับผม
อีกไปพี่
ครับผม
อืม
นั่นแหละ
งั้นตอนนี้ก็
แค่ละอีกสัก ห้านาทีนะครับ
อืมโอเค
ห้านาทีเราไปกัน
อืม บอกกับปอนใครข้างรักกว่ากันปอนครับ <laughs> ตอบแทนได้เลย
ถ้าเกิดไม่มีปอนก็ไม่มีปอนข้างรักก็ไม่มีสัตยาข้างรักอ่ะ
อื้อหื
เออเพราะว่าเราความข้างรักมันก็มาจาก
อ
inner ข้างในของเราด้วยไง
ตอบได้อย่างเต็มปากว่าคนที่ข้างรักที่สุดคือปอนครับ
ใช่
พูดจากประสบการณ์
ใช่แล้วครับ ลงตัวเองไม่ไหวยังบอก
ห้านาทีทำอะไรดี
มีฟิลเตอร์แปลกๆน้องผู้วินไม่มีฟิลเตอร์แหละครับ
เออเดี๋ยวหาให้ก็ได้
ไม่เป็นไรไม่ทันแล้วครับเดี๋ยวไว้วันหลังคราวหลังก็ได้
เนาะ
อันนี้ <laughs> ฟิลเตอร์แปลกๆครับเนี่ย
ฟิลเตอร์แปลกๆเดี๋ยวได้ฟิลเตอร์แปลกๆนี่นี่
อันนี้แปลก ร้องคนแบบไหนฟังไหนว่าวินสักท่อนแล้ว อยากเป็นคนนั้นคนที่ใช้นี่ดีสุดแล้วน่ารักละ
อยากเป็นคนนั้นคนที่ ผมไม่รู้เนื้อก็ไม่ต้อง
อะไรวะโอ้เพลงออกจากเพราะจำเนื้อไม่ได้เดี๋ยวเมืองน่านเขาน้อยใจนี่เราชอบเมืองน่านจริงไหมเนี่ย
จำแต่ตัว เรื่อยไป
ชอบเมืองน่านแต่ร้องเพลงเมืองน่านไม่ได้
โดนทิมเฉย
อืม
ว่าพี่ไหมก็
ไม่
แล้วแต่
<laughs> จริงๆพูดตรงๆนะครับไม่ครับถ้าพูดตรงๆเลยไม่ครับ เขาไม่ค่อยเรียกพี่แต่ไม่เป็นไรครับผมเราไม่เป็นไรครับผมเออเขาเรียกว่า
ขอโทษครับ เด็กกระโปรง
เราสนิทกันไงก็ไม่ไม่ติดครับผม
ซื้อเสื้อหน่อย
Sing please sing please sing please sing please พี่ภูวิน sing please
For Phuwin what's your อะไรคือสิ่งที่ชอบในตัวปี สิ่งที่ชอบในตัวปีเหรอ
ก็
เอาหมอก็ได้
จริงๆแล้ว หมอเขาชอบปีที่ปีเป็นปีอยู่แล้วครับผมไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองไปปรับปรุงอะไรเพื่อใคร
มันเป็นคนที่ เรียกว่าไงมัน มันไม่คิดอะแต่มันทำอะ
อืม
<laughs> มันอยากจะทำมันก็ทำอะมันรู้สึกมันก็ทำอะ
ใช่
มันไม่ค่อยคิดอะก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบเออมันมีความ
ก็อนาคตถ้าเกิดว่าช่วงโควิดซาซาแล้วก็มีโอกาสได้เจอกันก็อยากเจอทุกคนครับผม
เออใช่จริงๆแล้ว
จริงๆแล้ว
ไม่ได้เจอแฟนคลับเลย
ไม่ได้เจอใครเลยจริงๆอ่ะ
ตั้งแต่เนี่ย
แล้วงานงานนั้นคืองานอะไรพูดได้บ่
ให้ทุกคน ทำเสียงเข้มหน่อยได้ครับพี่ปอน
โอ้ย อยากเอ้ยอยากเผาจังคนจังเลย เอ้ยอยากเผาคนที่ชื่อหลุยธนวินมีโอไตรอ่ะ
เฮ้ยหลุย ธนวิน
พอกับพอ Love you guys คำ
จริงๆแล้วอยากไปเจอ
คำซามิดานาโดสลาเฮ
อยากลองไปเจอแฟนคลับต่างประเทศสักครั้งหนึ่ง
อยากเหมือนกันครับอยากเจอทุกคนเลยไม่ใช่แค่
อืม โอ้ขอโทษ <laughs> มีมีมีคนด่ามาแล้ว
ถ้ามีถ้ามีถ้ามีโอกาสก็ ถ้ามีโอกาสก็ได้เจอทุกคนแน่นอนครับ
อืม
มาแล้วมาช้าแต่มานะแต่ปั๊บพี่ปอนกับจะไปแล้วนะ
อืมมาช้าแต่มาแต่จะไปแล้วเออ
ใช่
งั้นก็
เอาประมาณนี้แหละ ไงก็เป็นเอาเป็นว่าฝากติดตามปลาบนฟ้าเนี่ยนะครับผมพรุ่งนี้นะครับ
อืมไว้เจอพรุ่งนี้นะ
หมอเขาเป็นไงก็ต้องรอดูนะครับ
อืม
ขอบคุณทุกคนมากครับผม
ส่วนปีเขาจะรับยังไงก็บอกเอ้ยก็เดี๋ยวรอดูบอกอะไรวะ <laughs> ผู้ไม่รู้เรื่องฮะ โอเค
ภาพลักษณ์
อืม
ครับ
งั้นไว้เจอทุกคนนะบ๊ายบาย
ครับผมบ๊ายบายครับ